กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วครับเด้อสวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ครับผมสวัสดีสตรีบัตครับผมแล้วก็สวัสดี พี่ๆน้องๆทั้งฝรั่งเศส ทั้งปารีสนั่นนะครับเด้อ สวัสดีตอน บ่ายๆครับผม มื้อนี้พอดีลูกค้าเพิ่น สั่งมะพร้าวไว้ครับ สั่งมะพร้าวไว้ครับกำลังสิไปเอามะพร้าว ไปต่อยมะพร้าวไว้ครับเอา จนเบิดผลแล้วครับ เอาหลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันตอนนี้พ่อกำลัง ต่อยอยู่ครับ เอาหน่วยแก่แล้วก็หน่วยอ่อนครับ มะพร้าวกะทิมะพร้าวเปลือกผงครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ ตอนพ่อกำลัง ต่อยอยู่ครับ จักหน่วย ต้นนี้ก็หลายหน่วยอยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวสิไปเอาไม้ครับเอาไม้มาสอยไว้ ครับพ่อกำลังสอยอยู่ เรื่องนำกันครับ ไปเลยครับ let's go let's go ลุย ต้นนี้เอาบ่เอาพ่อ ต้นนี้บ่เอาติ เพิ่นเอาจักหน่วย เพิ่นว่าเพิ่นเอาได้ต้นพุ่น คือบ่ลงเบิดนี่ เดี๋ยวจะรถทุกมาใส่ไว้ เอา ข้าวเปลือกผงข้าวกะทิเอาเบิด พ่อกำลังต่อยอยู่ครับ เดี๋ยวจะรถทุกเอารถเข็นมาใส่ให้ พ่อกำลังต่อยอยู่ครับ โอ้มีเกลียวดึงเอาพ่อ เดี๋ยวเสียกนี่เด้ นี่ เออนี่เดี๋ยวเสียก กอเอา ของรถเราเอาเบิดนั่นล่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อันนั้นมีน้ำอยู่พ่อ ที่มันตกน้ำลงไปอ่ะ เดี๋ยวสิไปเอาอันเกี่ยวมาดึงเอา นี่น้ำเลยต้นนี้แก่แล้ว มันเฮ็ดขนมขาย เดี๋ยวเราสิไปเอารถ ลัมโบกินีมาใส่ครับ อันนี้ก็พ่อก็ต่อยไว้ น้ำนะครับต่อยไว้หลายแล้ว ก็สิต่อยจน กะทิแล้วก็เปียกผงครับ นี่ก็2 4 6 8หน่วยครับ เดี๋ยวก็อยู่นำพ่ออีกครับเดี๋ยวสิไปเอา พอดี ลูกค้าเขามาสั่งไว้ครับประมาณ100หน่วยครับ สิถึงบ่บุนี่ครับ ลูกละ15 บาทครับ เดี๋ยวเรามาเอารถไปใส่ครับผมนี่ครับ แลมโบกินี่เท่านี้นะครับนี่ ไปครับไปนำกันเลย พ่อดึงมาเบิดรถเดี๋ยวเขาจะเก็บให้เจ้าดึงมาเลย ดึงลงมาโลด ในแก่ๆ ระวังมันโดนใส่หัวเด้อ หล่นใส่หัวนี่ห่วย เดี๋ยวมียางอยู่ เดี๋ยวสิไปเอามาให้ เดี๋ยวเอายางมามัด เคี่ยวครับผม ฝนก็บ่ตกก็แล้วครับเด้อครึมๆจังซี่ครับเบิ่งบรรยากาศ ครึมแต่บ่ตกครับ ครึมๆแต่ไม่ตกครับ เดี๋ยวสิไปเอายางมาให้พ่อครับยางมามัด เคี่ยวครับผมเคี่ยวดึงมะพร้าว เพราะว่ายางมันสิแน่นครับเวลามัด เวลา เชือกมันสิคลายโตได้ครับเชือกมัดกับเคี่ยวครับไม้ไผ่ มันคลายโตได้ครับมันยืดโตได้ แต่ว่า ยางมันยืดโตบ่ได้ครับ อันนี้ก็สิเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ กินทุกมื้อแล้วครับ กินทุกวันเลยครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ครับท้องฟ้า มืดตึ๊บแต่บ่ตกครับบ่ตก จักไปตกอยู่ไส พ่อครับพ่อข่อยกำลัง เขาเอิ้นแต่สอยมดแดงครับ ไปแง่ไข่มดแดงเพิ่นนี่แง่บักพร้าวครับผม ตกลงน้ำสนั่นหวั่นไหวครับ พู้นครับ ตุ่มตามตุ่มตามอยู่ครับ ลูกค้าเพิ่นสั่งว่ามีเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับผมมะพร้าว กะทิกับมะพร้าวเปียกผงครับ มะพร้าวเปียกผงกับมะพร้าว เอาไว้ใส่ขนมนะครับขาวๆ นะพ่อ นี่ยางนี่ มันเกี่ยวยาก ตกลงไปน้ำหลายหน่อยอยู่ครับเดี๋ยวสิลงไปเอา เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งไว้แถวนี้แหละครับเดี๋ยวสิไปเอา เก็บกับข้าว เดี๋ยวเบิ่งนะครับมันสิเข้าโกวะให้เฮ็ดประตูไว้ นี่คือประตูแล้วครับแล้วประตู อาจสิเตะเข้าไปจังซี่วะครับ สองลูก โอ้ยโดนเสา โดนเสาบ่พอมาโดนขากล้องอีกโอ้ย พี่น้องเอ้ย โดนเสาบ่พอมาโดนขากล้องอีกครับ โดนขากล้องล้มเลยครับเมื่อกี้ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อบ่ได้ ตั้งใจบ่ได้เจตนาครับ เตะเอาข้าวมาใส่ขากล้องครับ ถือขากล้องพอดี พอกำลัง เฮ็ดเคี่ยวอยู่ครับผม ได้หลายหน่วยแล้วครับ ได้ค่ากับข้าวแล้ว สองต้นผุนไม่ถึงอยู่พ่อ สองต้นผุนไม่ถึงบ่ ยาวหลายมันก็เกะกะเฮานั่นแหละ
ดึงก็บ่ได้
มันดึงบ่ได้มันติดพื้นเด้ กำลังผูกเคียว
เนี่ยมันนก
แมวไปไสแล้วพ่อ ฮะ โอ้
นอนหลับ เขาอิ่มนอนหลับไปเลย
ลง ลง <laughs> แมวมาอีกตัวหนึ่งครับ อยู่บนหลังคานู่นเลยครับนู่นซูมเบิ่งครับกำลังนอนอยู่ <laughs> ตรงมือเลยครับนู่นครับ ตรงมือเลยครับ ย่านหมาครับหมาสิกินไอ้หมาสิกัด ก็เลย ขึ้นไปเทิง หม่องคุณครับหลบสูงไว้ดีที่สุดครับหมามันขึ้นบ่ได้ เดี๋ยวเราก็ถาพ่อมัดเคียวอยู่ครับ แล้วก็ซอยเอาข้าว เราสิเป็นคนเก็บ เล่นน้ำทั้งวันเลย ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย หากินเก่งครับซุ่มนี่20-30 ตัวเลยครับหากินเก่งครับ ซุ่มหาบ่กินเก่งกับพุ่นล่ะครับนอน เดี๋ยวก็ ฮ้องกินอย่างเดียวครับอีกซุ่มหนึ่ง หากินบ่เป็น ครับท้องฟ้าคือสิตกนี่ครับแต่บ่ตก เขาก็สิเอาเบิดเด้อครับบักพร้าวทั้งพุ่นแล้วครับเด้อ คุณครับ ลูกใหญ่ๆเลยทั้งพุ่นครับเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นู่นครับลูกบักใหญ่เลยครับเอาเบิดเลยครับ พุ่นครับแถวพุ่น เครื่องหัวนี่ก็มีนะครับเด้อนี่เอาเบิดคือกัน สั่งไว้100หน่วยครับผม ยิ่งได้เยอะยิ่งดีเพิ่นบอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สิต้องการ ก็สอยมันลงมาเซ่ สอยทาลูกค้าครับผมมันสิมาเอา ตอนนี้พ่อกำลัง แง่อยู่ครับ ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแง่ไข่มดแดงเอ้ยบ่แม่น แง่บักพร้าว ขึ้นแง่บักพร้าวครับแม่บักพร้าว อันนี้เอาอยู่พ่อ นี่เอาอยู่บ่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวสิแง่ให้ เดี๋ยวแง่ต้นนี้ก่อนที่ล่ะ ที่ใส่บักพร้าวครับนี่ครับเอาเคี่ยวดึงเอาเลย ลงมาแล้วครับ เอาไปยังล็อกเดี๋ยวค่อยเก็บเอาทีหลัง ระวังมันหล่นใส่หัวเลยพ่อ ระวังบักพร้าวหล่นใส่หัวเลย สิพากันไปหาหมอพุ่นเด้บ่นี่สิเพิ่นเก็บบักพร้าวกันเด้นี่ ห่วย มันบ่แม่นแนวเด้ดึงมาดึงมานี่ หล่นใส่หัวป๊อกก็เด้ ห่วยสิพากันไปโรงพยาบาลพุ่นเลย ตอนนี้ก็ได้ประมาณบ่ถึงครึ่งทาง ฮะ ต่อยหน่อยแก่ๆไว้ก่อนก็ได้ หน่อยห้ามๆให้เราต่อยเอา ให้เราเรียกเอา ต่อยหน่อยแก่ๆไว้ไอ้เปลือกแก่ๆไว้ก่อนพอ เดี๋ยวหน่วย ให้เรามาเรียกเอา เดี๋ยวเราก็จะต่อยลูกแก่ๆไว้ให้ลูกค้านะครับ ส่วนลูก นั้นก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามาเรียกเอาครับ ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาขนาดไหน มันเยอะเกิน ดูพ่อผมสิ ต่อยดีเด้อผ่าโดนเสียหัวเลย
เรามารุ่น เหลืองแล้วว่า ร้อยวันทั้งคน ใส่ที่มันไว้เหลือง เหลืองเหลือง เขามาเขามาเรื่องนี้ว่า แค่เขา มาถ่ายเขาแค่ว่า แต่ว่าเนี่ย มันเป็นนะ พ่อเหรอ เดี๋ยว ฮะ แก่ไว้หมด ก็มักซ้ำเนี่ย แข็งก็เอาคักมาแล้ว มักซุ่มย่ำ ว่าเขาไปแบบเปิดราคาเนี่ย ลอยเองบ่ได้ เขาบอกเนาะ ว่าเขาว่าเอาใช่ป่ะ ไม่ต้องเอามาเป็น เราอยู่ว่า เอาอยู่ว่า พอก็กู ว่าเอากับผ้า หามันเอง ว่าเอากับผ้ากินว่าก็ลงมือละสามหน่วย แบบก่อนตัวขาด ก่อนมันจะ โอ้ย เดี๋ยวสอง เอาอะไรอย่างเงี้ย บักคู่น้ำคู่ได้ คู่ กินเพิ่มนะให้เขาบอก ตายเลย
เนาะ เดี๋ยวกูทอมันมาเดียว โอ้ย มันเกลียดตั้งสองมันเมาข้าวอยู่แล้ว นะ นั่นสองมันเมาข้าวอยู่แล้วอ่ะ ทั้งตอนที่เข้าก็ได้ราคานะ ทั้งตอนเองก็ไปแล้วทั้งตอน
ไว้ ต่อเนาะ
ออกเป็นเห็นเนาะ
วัด
แต่นั่นก็ติดหัว เอาเรื่องนี้ นะครับผมใจเขาก็ง่ายเลย มันเข้าบอกมาให้แล้วเขาบอกหายแล้วเนาะเขาจบ
เออมาก คู่สร้างคู่เรื่องนู่น
มันไล่ทั้งหมดหน่อย อย่างนี้ อย่างว่า มันไปเอาไงวะ เป็นไปบ่ถึง มันไม่มันอีก แต่มันแล้วก็ถึงต้องเรียกเอา จะเอาหน่อยๆลงน้ำอยู่พอ
เนาะ
หน่อยๆจะดึงลงหมด
เออ เป็นอย่างว่าจะสองสามอย่างเงี้ย ตันนี้จ้ะ ตันนี้จ้ะ ใช่ครับ เป็น หมอชาได้ตันนี้ใช่ป่ะ งวดใหญ่คือเราตันเก่งตัน นี้ ก็ดูกินเลย เอามาจากหมูมันที่หาหน่อย มาแล้วบ่ไหลมัน เอาของจังนะไอ้โดนเด็ก มันบอก มันกุดรอยลง เราโดนหาเจอ เนี่ยมันเจ็บตาย
ไปครับไปน้ำกันไปทั้งอีกคุณอีกเลย วันนี้ก็ได้คุยมากคุณไว้วัน ได้เต็มรถ เดี๋ยวสิมาต้นในพี่ครับป่าน พอบอกไปปล่อย ไปต่อย ต้นข้างในหน่อย เดี๋ยวมันจะโดนใส่เป็ดตาย ต้นใดพ่อต้นนี้บ่ นี่บ่ ต้นนี้ครับ นี่ ตั้งกล้องก่อนครับ แป๊บนึง โอ้ คลิปนี้ นี่ครับ ต้นนี้ แล้วก็คลิปนี้กับผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม กด Subscribe กด ซับกระดิ่งกิ้งกิ้งคือว่าพลาดคลิปใหม่ๆจากท่งนาดูนครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิไปนี่ครับ ต่อยนี่ต่อเลย เอาลงเบิดเลยบ่
ลงเบิดใหญ่3 5 4
โอเค ไปจัดให้